เนี่ยแหละครับ หลายคนกำลังแบบโอ้โหตัวเกร็งเข้มเครียดนะครับ เพราะว่าซีรีส์ 23 23 สัญญาสัญญาณนะครับกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ และก่อนที่ทุกคนจะไปชมเนื้อเรื่องใน EP ต่อไปครับมาดูนักแสดงรุ่นพี่ครับ ชาคริต แย้มนาม แล้วก็แพนเค้ก เขมนิจนะครับ เมาส์ถึงการทำงานของหนุ่มนนกุลนะครับ หรือว่านนชานนท์เนี่ยนะฮะว่าจะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
น้องนนท์เป็นคนหนึ่งที่แบบตั้งใจทำงานมาก แล้วก็เขาจะทำการบ้าน จะมา มีการคิดมีการวิเคราะห์อะไรเงี้ยจะเป็นคนแบบมีเหตุมีผลมากพี่ผมว่าอย่างนั้นผมไม่อย่างนี้พี่คือจะมีการแบบคือเหมือนคุยกัน ก็จะเป็นคนละแบบคนละสไตล์มากๆอะไรเงี้ยค่ะ เราซึ่งเป็นคนทำงานร่วมกันเราก็ต้องเหมือนกับปรับตัวเนาะแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
จะบอกว่ากับน้องนนกุลเนี่ยผม ได้ร่วมงานกันก็จริง แต่เชื่อไหมว่าไม่ได้เจอกันเลย เจอกันแป๊บเดียวที่กองแบบว่า ผมมาน้องเสร็จ หรือว่าน้องมาผมเสร็จแล้ว เพราะว่าอยู่คนละ part คุยกันผ่านวอลอย่างเดียว ก็ต้องคอยเช็คเหมือนกันว่าเฮ้ยน้องนนท์เขาเล่นไว้ยังไง หรือว่าบางทีน้องคงต้องเช็คเหมือนกันว่าของผมเล่นเอาไว้ยังไงตอนสื่อสารกันอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผู้กำกับพี่การเขาจะคอยดู ความเหมาะสมความพอดีอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเรื่องราวในคืนนี้ครับ ผู้กองยอดชายครับได้ไปที่ร้านอาหารริมบึง แต่พบว่าที่นั่นไม่ได้ใช้ชื่อนั้นมาก่อนนะครับ และก็หลาย ๆ อย่างดูเหมือนจะถูกจัดฉากขึ้นมา ผู้กองยอดชายครับคิดว่าเขากำลังถูกหักหลังจากคนใกล้ชิดนะครับ แต่สุดท้ายผู้กองยอดชายครับก็ต้องการที่จะต่อสู้ครับเพื่อความถูกต้องของวัฒน์ซึ่งเป็นพี่ชายของหมวดวินนั่นเองครับ
นายมาก็ดีแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรดีๆ
ชีวิตของวัดขึ้นอยู่คำตอบของเราคนเดียวเท่านั้น เรารู้อยู่แก่ใจนะระดา พูดความจริงออกมา มึงกำลังจะกลายเป็นตำรวจเหี้ยคนนึงแล้วด้วยนะศักดิ์ศรีมึงหายไปไหนหมดวะ
คดีนี้มันมีความลับอะไรที่มันซ่อนอยู่เหรอคะ
พี่ว่าเรื่องทั้งหมด มันเป็นเพราะไอ้ยอดไม่ยอมวางมือจากคดีนี้
ถ้าจะเป็นที่ไหนสักที่ก็น่าจะเป็นที่นี่ครับสารวัตรที่นี่เป็นที่เดียวที่เป็นสมบัติของชาติที่ว่าอยู่นอกชานเมืองครับ
สามารถตามล่าหาความจริงครับในคดีไปพร้อมๆกันได้กับซีรีส์เรื่อง 23 23 สัญญาสัญญานะครับได้ทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับเวลา 20 นาฬิกานะครับทาง True ID แล้วก็ True Visions นะครับช่อง True Asian Mall ครับ 120 และก็ 239 ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ